ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญนะคะ ซีรีส์นี้ BTN Program นะคะ เป็นตอนที่สามแล้ว เราจะคุยกันถึงผลงานโปรแกรมของอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมที่ได้รับการจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสพาอาจารย์ไปจดลิขสิทธิ์โปรแกรมของท่านอาจารย์นะคะ ไว้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ แล้วก็ได้รับการอนุมัติแล้วก็ออกเป็น ลิขสิทธิ์มาแล้วทั้งหมด สี่ โปรแกรมนะคะ โดยที่อาจารย์ให้ความเห็นตอนที่เราคุยกันว่าอาจารย์จะไปจดลิขสิทธิ์โปรแกรมอะไรบ้าง อาจารย์บอกว่าให้เลือกโปรแกรมที่เป็นหัวใจใหญ่ๆที่สำคัญสำคัญที่ถือว่าเป็นเป็นแม่แบบ ของการใช้เพื่อพัฒนาต่อยอดวิชาความรู้การเขียนโปรแกรมของท่านทั้งหมดมี สี่ โปรแกรมนะคะ ซึ่งผลงานการเขียนโปรแกรมของอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมได้จดลิขสิทธิ์ไว้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีทั้งหมด สี่ โปรแกรมดังนี้นะคะ โปรแกรมที่หนึ่ง เป็นโปรแกรมชื่อการทำปฏิทินค่ะ เรียกว่า Cld เป็นตัวย่อมาจาก Calendar นะคะ โดยลิขสิทธิ์เลขที่วแหวน สี่ห้าห้าแปด ค่ะ นี่เป็นโปรแกรมที่หนึ่งนะคะ โปรแกรมที่สองค่ะ โปรแกรมหาข้างขึ้นข้างแรม อาจารย์ท่านใช้ชื่อว่าโปรแกรมจันทรคติหรือว่า KR เป็นตัวย่อนะคะ สำหรับในบรรดาลูกศิษย์ที่เรียนเขียนโปรแกรมนี้ท่านจะเรียกว่าโปรแกรม KR หรือ เค แรม นะคะ ลิขสิทธิ์เลขที่วแหวน สี่ห้าห้าเก้า ค่ะ โปรแกรมต่อไปนะคะ เป็นโปรแกรมการคำนวณสมผุดดาวตามคัมภีร์สุริยยาตนะคะ หรือว่า SryDairy แสดงสมผุดดาวรายวัน ลิขสิทธิ์เลขที่วแหวน สี่ห้าหกศูนย์ ค่ะ ต่อไปนะคะ โปรแกรม Trivai หรือท่านใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์เลยว่า Trivai ค่ะ ลิขสิทธิ์เลขที่วแหวน สี่ห้าหกหนึ่ง ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคุณค่าของโปรแกรมของอาจารย์นั้นได้รับการจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วนะคะ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาสูงสุดของอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะ แล้วก็เลือกเมนูกระดิ่งเพื่อให้ท่านรับฟัง ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับโหราศาสตร์ภาคคำนวณ การเขียนโปรแกรม รวมถึงแนวคิดต่างๆ ของท่านอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียม ในซีรีส์ชุด บี ที เอ็น Software นะคะ สวัสดีค่ะ